อีกหนึ่งพิธีกรรมนะคะที่ทางจังหวัดน่านได้จัดขึ้นค่ะ นั่นก็คือการประกอบพิธีสูตรสังคหะมังคลกรรม และพิธีบวงสรวงเพื่อเบิกฤกษ์ก่อนเริ่มการบูรณะปฏิสังขรณ์พระพุทธนาคินทรารักษ์ค่ะ ที่หอพระพุทธนาคินทรารักษ์บริเวณค่ายลูกเสือจังหวัดน่าน พระราชนันทวัชรบัณฑิต รองเจ้าคณะจังหวัดน่าน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายชัยนรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ประกอบพิธีสูตรสังคหะมังคลกรรม ถวายทานสังฆทาน สัตพัฒน์และพิธีบวงสรวงบูรณะพระพุทธนาคินทรารักษ์โดยมีคณะสงฆ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธี
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดน่านจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นประธานสงฆ์ให้ศีลพระสงฆ์สิบรูป เจริญพระพุทธมนต์ สูตรสังคหะมังคลกรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านประธานในพิธี ถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์สิบรูป พระสงฆ์ประกอบพิธีถวายขันข้าวหนึ่งร้อยโกะ เจดีย์ทรายหนึ่งร้อยกอง น้ำหนึ่งร้อยบอก และช่อตุงหนึ่งร้อยตัว พระสงฆ์แปดรูปประกอบพิธีสูตรถอน พระสงฆ์อนุโมทนา เมื่อเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์แล้ว ผู้กล่าวองค์การบวงสรวงประกอบพิธีปกเป่า บวงสรวงเทพยา เทพยดารักษาพระพุทธนาคินทรารักษ์ เบิกฤกษ์บูชาฤกษ์เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้า